สมุนไพรที่มีชื่อว่า Astragalus นะคะกับ Centella หรือว่าใบบัวบกเนี่ยแหละค่ะมาผสมผสานกันนะคะ ซึ่งจากงานวิจัยนะคะ พบว่าเจ้า Telo99 เนี่ยนะคะ ช่วยยืดสายเทโลเมียร์ได้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังทำให้ผิวพรรณนะคะ มีความชุ่มชื้น มีความยืดหยุ่นมากขึ้นด้วยค่ะ หลังจากการรับประทานไปเพียง 30 วันเท่านั้นค่ะ และนี่ก็ถือเป็นความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งของ Zen Innovation ค่ะ ที่ได้รับรางวัล FIR Telo99 ได้รางวัลเหรียญทองจากงานนวัตกรรมนะคะ ประเทศโปแลนด์ค่ะ ซึ่งทาง Zen Innovation เองเนี่ยนะคะ ได้รับการสนับสนุนนะคะ จากทางภาครัฐค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ และกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมนะคะ ให้เราเนี่ยนะคะได้ส่งผลิตภัณฑ์นะคะ หรือว่างานวิจัยดีๆนะคะ ไปประกวดกับทางต่างประเทศค่ะ และแน่นอนค่ะเราได้รับเหรียญทองมาค่ะ นี่เลยนะคะสำหรับ Telo99 เองเนี่ยนะคะ มีความสำคัญยังไงนะคะ ต้องบอกว่าแรงบันดาลใจนะคะ ที่ทำให้เราพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวนี้เข้าไปส่งประกวดนะคะ เนื่องจากว่าประเทศไทยเองนะคะ ก็กำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุค่ะ และแน่นอนนะคะ ในปัจจุบันนะคะ เราจะเห็นได้ว่าทุกๆคนเนี่ยให้ความใส่ใจกับสุขภาพนะคะ แล้วก็การดูดีจากภายในออกสู่ภายนอกนะคะ ดังนั้นค่ะการดูแลเซลล์ของเรานะคะ ให้มีความหนุ่มสาวอยู่นะคะ ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆเลยค่ะ ซึ่งสำหรับ Telo99 เนี่ยนะคะ ได้มีการนำสมุนไพรนะคะ มาผสมรวมกันกับเทคโนโลยีที่เรียกว่า FIR ค่ะ ในด้านของสมุนไพรนะคะ เราใช้สมุนไพรที่มีชื่อว่า Astragalus นะคะ กับ Centella หรือว่าใบบัวบกเนี่ยแหละค่ะ มาผสมผสานกันนะคะ ซึ่งจากงานวิจัยนะคะ พบว่าเจ้า Telo99 เนี่ยนะคะ ช่วยยืดสายเทโลเมียร์ได้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังทำให้ผิวพรรณนะคะ มีความชุ่มชื้น มีความยืดหยุ่นมากขึ้นด้วยค่ะ หลังจากการรับประทานไปเพียง 30 วันเท่านั้นค่ะ และเครื่องมือข้างหลังปิ่นนะคะ ก็เป็นเครื่องมือส่วนหนึ่งนะคะ ที่ใช้ในการทำงานวิจัยจริง ๆ ค่ะ อย่างเครื่องแรกเนี่ยนะคะ เป็นเครื่องการตรวจการไหลเวียนของหลอดเลือดปลายนิ้วมือค่ะ ซึ่งหลังจากที่เราใช้ FIR Telo99 เนี่ยนะคะ ก็พบว่าการไหลเวียนของเลือดค่ะ ของกลุ่มตัวอย่างเนี่ยนะคะ มีการไหลเวียนที่ดียิ่งขึ้นค่ะ และนี่นะคะก็เป็นเครื่องที่เอาไว้ตรวจออร่าค่ะ ดูในเรื่องของ Mind and Body Energy นะคะ ดูพลังงานคลื่นของร่างกายเรานะคะ หลังจากที่เราได้รับประทานตัว FIR Telo99 เข้าไปค่ะ ก็พบว่าในเรื่องของสุขภาพร่างกายและจิตใจของเรานะคะ มีความสมดุลมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และเครื่องที่ 3 นี้นะคะ เป็นการวัดสภาพผิวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความยืดหยุ่น ความชุ่มชื้น และ melanin content ค่ะ ซึ่งปรากฏว่าทั้ง 3 อย่างนี้นะคะ ให้ผลดีขึ้นนะคะ ภายใน 30 วันค่ะ ซึ่งจะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนตั้งแต่ 15 วันแรกของการได้รับประทาน FIR Telo99 ค่ะ